เครื่องสำเนาเทปคาสเซ็ต เครื่องสำเนาเทปคาสเซ็ตในสมัยก่อน ราวๆ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เทปคาสเซ็ตได้มีคุณประโยชน์ต่อการเรียนการสอนสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นเป็นอย่างมาก เพราะผู้ใช้จะใช้ในการฟังหนังสือและบันทึกเสียงในห้องเรียน ซึ่งการทำสำเนาเทปในสมัยนั้นสามารถทำได้แค่การทำสำเนาม้วนต่อม้วนเท่านั้น ใช้เวลายาวนานกว่าการทำสำเนาด้วยเครื่องทำสำเนาเทป ดังนั้น ระบบการเรียนการสอนสมัยก่อนจึงจำเป็นต้องมีเครื่องทำสำเนาเทปมาใช้เพื่อลดระยะเวลาการผลิต และเพิ่มจำนวนสำเนาให้ทันต่อความต้องการของผู้รับบริการ โดยลักษณะการทำงานของเครื่องทำสำเนาเทป จะสามารถทำสำเนาได้พร้อมกันหลายๆสำเนา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของเครื่องทำสำเนาชุดนั้นๆ นอกจากนี้ระยะเวลาที่ใช้ในการทำสำเนาในแต่ละชุดนั้น ยังใช้เวลาที่น้อยกว่าการทำสำเนาจากเครื่องเทปเป็นหลายเท่าตัว